อืม
พี่ใหม่คะถามเรื่องความรักนิดนึงค่ะตอนนี้เป็นไงคะกับสาวคนนั้น
อืม อ๋อก็โอเคปกติค่ะเป็นเพื่อนเป็นกัลยาณมิตรกันค่ะแล้วก็เรียกว่าก็ดูแลกันไปแบบสายกลางเนอะเออดีดีดีกันไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาน่ารักยังไงบ้างคะพี่
ก็รู้จักกันมา ยี่สิบเอ็ด ปีแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เรียกว่าเออเขาเขาจริงใจกับใหม่เขาดูแลใหม่แล้วก็เออไม่ได้มาแบบต้องมาจี๊ดจ๊าดอะไรจี๊ดจ๊าดกันแล้วก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่แวบแอบปิ๊งอ่ะมันเหมือนกับเป็นคนที่เรารู้สึกว่าจะทุกข์จะสุขจะจนจะรวยก็คือเออเราเจอคนที่เขาดีแล้วจริงใจกับเราอะไรเงี้ยมันก็เออดีเนอะดังไม่ดังก็คือเห็นกันตั้งแต่แบบเด็กๆอะไรเงี้ยค่ะอืม
อืมเมื่อไหร่จะ
เรียกว่าอยู่ดูแลกันไปเรื่อยๆ
ครับ
เมื่อไหร่จะยกให้เป็นสถานะคนรู้ใจสักทีคะ
เอ่อคนรู้จักพี่ใหม่เป็นคนมีแฟนไม่ได้
อ่า
แบบว่าดวงอย่ามีแฟนเลย <chuckles> แฟนเยอะจะตายเนี่ยทำไมคอนเสิร์ตถึงเยอะใช่ไหมเออแฟนเพลงนี่แหละดีแล้วแต่พอมาเป็นแฟนเป็นเรื่องเป็นราวแต่งงแต่งงานเนี่ยแบบว่าจะเริ่มไม่ดีละอืม
อืมเขา
ปรึกษาดูดวงอะไรบ่อยไหม
ใช่ใช่ใช่
บ่อยใช่ไหม
อ่า
ไม่ไม่ไม่พี่ใหม่ไม่ได้ดูดวงบ่อยแต่เคยดูมาครั้งสองครั้งแล้วแบบอุ้ยเหมือนกันมากเลยสิ่งที่เขาดูไว้ว่าเออเราเราไม่มีแฟนจะดีกว่า
แสดงว่าเรา
มีแฟนแล้วแฟนเราจะไม่ค่อยดีก็อย่าอย่าอย่ามีดีกว่าค่ะ
ค่อนข้างจะเชื่อเรื่องนี้พอสมควร
ฟังไว้บ้างอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าอืมบางทีเราไม่เราแบบเอ้ยเราฟังเขาแต่เราไปทำอีกแบบนึงพอลองไปทำหลายๆครั้งดูเออมันมันไม่ work เนอะเขาแบบเหมือนเหมือนโดนผีชีไปกันหลายคน <chuckles> ก็เลยรู้สึกว่าเออใหม่ใหม่เหมือนดวงต้องอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อย่างคนที่เขาเข้ามาเขาแอบน้อยใจบ้างไหมคะพี่เพราะว่าแบบพี่ก็ไม่อยากจะมีแฟนเหมือนกัน
อืมแอบน้อยใจไหมคือเขาไม่ไม่คาดหวังเพราะใหม่ก็จะแบบว่า พี อาร์ ดีเด่นบอกเขาไปก่อนเลยว่าเฮ้ยถ้าเกิดอย่างงี้ก็อยู่เป็นเพื่อนใหม่นะเพราะว่าใหม่เคยมีแล้วเป็นแฟนแบบเป็นเรื่องเป็นราวแล้วก็พอเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเอ่อดวงชะตาเหมือนเขาเรียกว่าเหมือนก็ดวงเรามันเหมือนดวงผู้ชายอะกลายเป็นดวงเราใหญ่กว่าเขาแล้วเออเดี๋ยวเขาก็จะรับไม่ได้อะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราไม่ต้องมีแฟนแหละแต่ว่ามีคนที่เขารักและดูแลด้วยความจริงใจแล้วเราก็ดีดูแลเขาด้วยความจริงใจมันก็น่าจะเป็นเรื่องดีว่าพระเจ้าคงไม่ได้ให้เราทุกอย่าง ในเมื่อเราแบบโอ้โหงานกันมาแน่นแซแนนซี่ขนาดนี้เนี่ยเออก็มีคนดูแลแล้วเราได้ดูแลแม่ดูแลครอบครัวเราก็มีความสุขดีครับ
พี่ใหม่จ๋าช่วงนี้หายหน้าหายตาไปทำอะไรอยู่ไหนครับ
ไม่ได้หายเลยนะคะก็เรียกว่าร้องเพลงอยู่แต่ว่าเพิ่มพี่ใหม่จะไปทัวร์เอ่อต่างประเทศซะเยอะนะคะแล้วก็กลับมาทำเอ่อร้องเพลงให้กับเอ่อ
เออ อืม อืม
Club Friday นะคะซีรีส์แปดนะคะกับละครแปดเรื่องด้วยกันนะคะเพลงรักไม่มีนิยามค่ะแล้วก็เตรียมงานล้านตลับค่ะกับผู้หญิงห้าท่านค่ะ
อืม แต่หลักๆตอนนี้คือร้องเพลงอย่างเดียวเลย
ร้องเพลงอย่างเดียวค่ะเพราะตอนนี้มีงานละครเข้ามาแต่ก็รู้สึกว่าเราตอนนี้คิวมันเต็มไปถึงธันวาหน้าแล้วอืม
เออ อา หลายคนแบบ ยังติดใจฝีมือการแสดงของพี่ใหม่อยู่ไม่
โอ้โฮขอบพระคุณมากค่ะ
ไม่ไม่ตัดสินใจรับละครสักเรื่องเหรอ
คือพี่ใหม่หนึ่งเจ็บตาแล้วก็ก็สองก็คือมันมีคนมาจ่อคิวงานให้เราให้กับเราอะค่ะมันก็รู้สึกว่าเฮ้ยเอ่อถ้าเรายังไม่สามารถทำได้เต็มที่ให้กับเขานะหนึ่งกับสองมันมีคิวที่มันตายตัวไปหมดแล้วเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำตรงสิ่งที่เราต้องทำก่อนดีไหมส่วนถ้าละครมีบทที่มันแบบโอ้โฮกระชากใจต้องไปจริงๆเราก็มาว่ากันอีกทีครับอืม
อืม งั้นแสดงว่าเต็มอิ่มเรื่องละครเรื่องหนังพอสมควร
ไม่เต็มอิ่มครับอยากไปเล่นมากครับแต่ต้องขอบทดีๆครับ
อืม
กี่ปีแล้วคะพี่ที่เราไม่ได้เล่นละครหรือภาพยนตร์เลย
อืม
โอ้โฮจำไม่ได้เนาะถ้าเล่นล่าสุดก็เป็นหนังเนาะเป็นหนังนะคะก็ไมค์กับหม่ำเปล่าเออหรือตายโหงอะไรประมาณเนี้ย
อา
โอ้ย
<chuckles> ค่ะ ครับผมโทษที
คิด คิดถึงมันไหมพี่
มากครับคิดถึงมากๆแต่ว่าโอกาสเอ่อของตรงนั้นมันอาจจะยังไม่อำนวยแล้วก็ตัวเองมันอาจจะแบบเขาเรียกเหมือนคิวมันมันไม่ป๊ะกันสักทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ มันคงเป็นความโชคดีของใหม่ก็คือมันจะมีคนแบบมาจองคิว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 แล้วพอมันมีคิวที่มันถูก fix พี่ใหม่ก็จะกลัวสุขภาพเพราะฉะนั้นพี่ใหม่มันก็จะแบบก่อนและหลังฉันต้องพักแล้วฉันก็ต้องฟิตแล้วฉันต้อง firm ไม่งั้นแบบไปถึงแล้วไปเล่นหน้าโทรมก็ไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
บทแบบไหนคะพี่ถึงจะแบบ say yes รับเลย
บทแบบไหน say yes อะคะก็ต้องแบบแซ่บซีดนิดนึงนะคะแบบว่าสามารถที่แบบว่ากระชากใจแฟนๆเพราะว่าแต่ละบทที่เราเข้าไปเล่นเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยมันก็ยังอยู่ติดใจอยู่ใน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 ใจเขาเรียกตาตรึงอยู่ในใจของเขาเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะไปเล่นอีกทีถ้าแบบเบาหวิวก็อย่าไปเลยอะไรเงี้ยอืม
อืม อืม อา บทแม่เนี่ย
เออเจ็บตาเป็นอะไร
เจ็บตาเป็นอะไรครับ?
พี่ใหม่เป็นคนตาแห้งอะคะมาสิบกว่าปีแล้วแล้วก็แบบว่าวิวัฒนาการบางทีกล้องไฟอะไรมันแรงแล้วก็เรารู้สึกว่าควันควันอะไรเงี้ยเราก็แพ้แล้วก็เออรอสักครู่เหอะอะไรอย่างเงี้ยอืมถ้าเกิดพร้อมเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวไป
อืม อา
แอบ
อืม
หมอว่าไง
กลัวไหมคะพี่ว่าตามันจะมีผลในอนาคตอะค่ะ
ตา
ก็กลัวค่ะก็เพราะว่าทุกคนก็ต้องรักตัวเองอะไรเงี้ยเนาะก็เลยแบบว่าอืมอย่าพึ่งดีกว่าอืม
ไม่ไป recheck กับหมอไหมครับตาอืมหมอเขาบอกว่าไงครับ
ตลอดเวลาค่ะอืม
มีโอกาส
ตาแห้งอะค่ะก็คือเป็นตาแห้งแล้วพอเสร็จแล้วอย่างที่พี่ใหม่บอกไงเพราะมันมีงานเข้ามาเยอะๆแล้วก็แบบโอ้โฮบางทีคอนเสิร์ตก็ไฟแรงอยู่แล้วแต่นี้พอไปเล่นละครเล่นหนังอะไรอย่างเงี้ยมันต้องไปอยู่กับเขาสามเดือนหกเดือนปีหนึ่งนะคุณมีเวลาหรือเปล่าอะไรเงี้ยคุณสามารถหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับอืม
ตาแห้งอย่างเดียว อืม เออ อืม อา
อย่างงี้ต้องดูแลยังไงบ้างคะพี่
แสดง
พี่ก็มีมีน้ำตาเทียมอะไรของพี่ปกติเพราะเดี๋ยวนี้มันกลายเป็นโรคยอดฮิตไปแล้วอะไรเงี้ยเรียกว่าบางทีเราแอร์อังสุมาลินมากๆในรถหรือว่าเราไปอยู่ตรงไหนแล้วแอร์อังมากๆบางทีฝุ่นมันก็มากับแอร์อะไรเงี้ยค่ะมันก็ทำให้แบบว่ามันเกาะแล้วมันไม่มีน้ำหล่อเลี้ยงอะไรเงี้ยเพราะว่าเราทำงานมาตั้งแต่เด็กด้วยอะค่ะ
น้ำตาเทียม อืม
มันจะมีผลอะไรร้ายแรง
อืม ไม่นะคะตาแห้งกลายเป็นเป็นเป็นสิ่งปกติไปแล้วเพียงแต่ว่าบางทีมันก็ขัดใจเราอะโอ๊ยโอ๊ยเย็นบางทีเราร้อนเราก็อยากจะเป่าพัดลมเอาพอเป่าพัดลมปุ๊บอะตาเดี๋ยวตาฉันแห้งนะอะไรอย่างเงี้ยเย็นไปก็ไม่ดีอะไรเหล่านี้ค่ะทางสายกลางค่ะ
ตาย
แต่ไม่ถึงกับขั้นต้องผ่าตัดไปเลยอะไรใช่ไหม
ไม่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 
ไม่ถอยหลัง
ไม่ไม่ ไม่ค่ะไม่ค่ะถอยหลังนิดนึงค่ะ
อาถอยหลังโอเคครับ เออ
รุกหน้าตลอดเห็นไหมคะค่ะ
เออ
<laughs> เออค่ะมีใครมีอะไรอีกไหมอืม
อืม
ฝาก Club Friday นะคะดอกจันนะคะหนึ่งสองสามนะคะยี่สิบห้าสามสิบห้านะคะ
อา กำลังงง